ความหลากหลายชีวภาพของพืชบางชนิดอย่างเช่นมันสำปะหลังเราบอกว่าถ้าเราไม่มีความหลากหลายชีวภาพของมันสำปะหลังเลย เมื่อถึงเวลาที่เกิด โรคที่มันระบาดกับ มันสำปะหลังหรือกล้วย ท้ายสุดแล้วโรคเหล่านี้ก็อาจจะฆ่าฆ่าพันธุ์นี้ออกไปเลยจากประเทศไทยเลยก็ไม่เหลือเลย แต่ถ้าเกิดเรามีเชื้อพันธุกรรมของพันธุ์ของ มันสำปะหลังหรือกล้วยมากเพียงพอ มันจะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาการปรับปรุงพันธุ์เพื่อดึงเอาศักยภาพของการต้านโรคเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็ได้พันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วทำให้เราเองเนี่ยยังมีพืชพันธุ์เหล่านั้นอยู่กับเราต่อไป ครับผมศิริเดชทองสีมาครับเป็นผู้อำนวยการธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติ วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังเกี่ยวข้องกับบทบาทนะครับของ ของธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติที่ ทำงานให้กับทางประเทศ ก็คือว่าเราเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนะครับ เราทำงานร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายหน่วยงานของประเทศที่จะทำการจัดเก็บ ตัว ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย แล้วก็อนุรักษ์เข้าไว้อย่างระยะยาวข้างหลังผมเนี่ยเป็นตู้ ตู้เย็นซึ่งเป็นตู้เย็นที่มีความเย็นขนาดลบยี่สิบองศา มีไว้ทำการจัดเก็บเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในธรรมชาติ แล้วก็หวังว่าตู้เย็นนี้สามารถจัดเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเราที่เราทำร่วมกับทางกรมอุทยาน แล้วก็มูลนิธิต่างๆที่ต้องการที่จะอนุรักษ์ชีวพันธุกรรมของพืชนะครับ เราเอาเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาจาก จากข้างนอกเนี่ยครับเข้ามาทำการวินิจฉัยว่าเมล็ดพันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์อะไร แล้วก็ทำการเนี่ยเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนเข้า โดยการใช้ตู้ ห้องนะฮะห้องหลังนี้ซึ่งเป็นห้องจัดเก็บอุณหภูมิขนาด สิบห้า องศาเซลเซียสกับ สิบห้า องศา ความชื้นสัมผัสนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าตู้ข้างหลังผมครับ จุดประสงค์จุดประสงค์ของเราในการที่จะทำการอนุรักษ์เนี่ย ก็เพราะว่าถ้าเราขาดหายสิ่งที่เรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันจะส่งผลหลายอย่าง อย่างแรกก็คือว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยอาจจะมีผลต่อระบบนิเวศ ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งมีชีวิตที่มันหายไปจากเราเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยมันส่งผลอะไรกับระบบนิเวศนะครับเพราะระบบนิเวศมันซับซ้อนทำงานร่วมกัน อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าความหลากหลายชีวภาพของพืชบางชนิดอย่างเช่นมันสำปะหลังเราบอกว่าถ้าเราไม่มีความหลากหลายชีวภาพของมันสำปะหลังเลย เมื่อถึงเวลาที่เกิด โรคที่มันระบาดกับ มันสำปะหลังหรือกล้วย ท้ายสุดแล้วโรคเหล่านี้ก็อาจจะฆ่าฆ่าพันธุ์นี้ออกไปเลยจากประเทศไทยเลยก็ไม่เหลือเลยแต่ถ้าเกิดเรามีเชื้อพันธุกรรมของพันธุ์ของ มันสำปะหลังหรือกล้วยมากเพียงพอมันจะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาการปรับปรุงพันธุ์เพื่อดึงเอาศักยภาพของการต้านโรคเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็ได้พันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วทำให้เราเองเนี่ยยังมีพืชพันธุ์เหล่านั้นอยู่กับเราต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมุมของเราคือความหลากหลายของชีวภาพเป็นสิ่งที่เราต้องดำรงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้ สิ่งที่เราต้องการที่จะใช้ประโยชน์ยังอยู่ต่อหรือป้องกันการสูญหายไปจากการที่เรากระทบต่อระบบนิเวศหรือ กลไกทางฟังก์ชันของระบบนิเวศที่มีอยู่ครับ
ตัวอย่างที่เราเห็นนี่นะครับ เป็นตัวอย่างของเมล็ดพันธุ์ที่เก็บจากในป่าเป็นมีเมล็ดของพืชป่าแล้วก็พืชปลูกนะครับ เราแบ่งเป็นเป็นสองสองกลุ่มนะครับใหญ่ๆ ก็คือหลังจากที่เราเก็บมาเนี่ยหลังจากเก็บมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปลดความชื้นในห้องลดความชื้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็พอลดความชื้นได้ในใน ในอ่าในระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะย้ายจาก จากห้องลดความชื้นเนี่ยเข้าสู่ตู้ ซึ่งตู้บุ๊กเนี่ยเป็นตู้ที่ลบยี่สิบองศานะครับ เก็บ เก็บได้ประมาณหนึ่งแสนตัวอย่างครับหนึ่งแสนหลอดนะครับบางทีมันมีเมล็ดหญ้าเมล็ดอะไรติดมาด้วยเงี้ยเราก็จะต้องคัดออกให้หมดครับ จนกระทั่งเมล็ดเนี่ยมีแต่มีแต่เมล็ดชนิดเดียวที่เราต้องการ เพราะว่าไม่งั้นพอเวลาเราเอามาทดสอบความงอกเนี่ย มันจะมีผลว่ามันมันจะ error เยอะ ถ้าสมมติมันมีเมล็ดอื่นปนมาด้วยครับ มันก็จะกลายเป็นว่าไม่ไม่ใช่ความงอกของเมล็ดที่เราต้องการรู้จริงๆครับ ครับผม
ตัวทั้งตัวผลแล้วก็ตัวฝักก็คือเราจะเอาเราจะไม่เอา
อ่าตัวผลถ้าถ้ามันเป็น อยู่ในผลเนี่ยเราต้องเอามาแยก เอาเอาเมล็ดเอาเฉพาะเมล็ดข้างในครับผม แล้วก็เอามาลดความชื้นก่อน ให้มันได้ระดับ ที่มันไม่คือเก็บแล้วมันไม่ขึ้นราครับ เพราะถ้าความชื้นสูงเนี่ยแล้วเราเอาเข้าไปเลยเนี่ย มันมันจะทำให้เกิดผลึกน้ำแข็งในเมล็ด แล้วก็จะทำให้เมล็ดตาย ก็คือเราต้องการให้เมล็ดเนี่ยเก็บได้นานที่สุด แต่ว่าสามารถเอากลับมาเพาะได้ ไม่ใช่ว่าเก็บอย่างเดียวครับ ครับผม